สะบัดท่อนแขน แรงมากเลยเราจะดึงแรงจากขาขวาแล้วนะทำแบบนี้ จับ V shape โอเค เอาขาขวาไปข้างหลัง และบิดเอวข้างๆนิดนึง โอเค หลังจากนั้นบิดท่อนแขนไปข้างหน้า โดนหน้าไม้เต็มที่ลูกขาขวาจะก้าวมาแล้วนะ แล้วก็ชิวไม้ไปข้างหน้าเป็นแบบนี้ เออ เอว เอวท่อนแขน แล้วก็ปุ๊บอ่ะให้เพื่อนดูเห็นไหมเพื่อนจะบิดเอวก่อนปุ๊บ อ่า โดนหน้าไม้เต็มแบบนี้นะ อ้าว ดูลูก ลูกตกปุ๊บ อ่า อ่า ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ เห็นไหมคะ หลักๆคือ บิดเอวแบบนี้มาโอ้โหสะบัดกระโปรงเลยโอเคไหมคะเพื่อนๆนี่เล็กๆตรงนี้บิด อ่าโอเคก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดึงแรงจากขาขวาขึ้นมาที่แขนและขึ้นมาที่ไม้และตีแรงมากเลยนะ ที่หนึ่งโอ้บิดเอวนะเอ้ย ไปเก่งแบดกันได้แล้วตีมันมากเลยนะ อย่าลืมพี่อุ้มไปทำคลิปสั้นๆเป็นคลิปเสิร์ฟนะเพื่อนรักใครอยากได้ทักไลน์มา เอ ยู underscore เอ็น บี เอ นะคะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยรับรองเสิร์ฟดีเสิร์ฟไม่ติดเสิร์ฟได้แต้มด้วยและ ใครไม่อยากเรียนก็ดูคลิปไปทำเองเลยโอเคไหมไม่เสียเวลาไปแล้วไปเก่งกันนะบ๊ายบาย